สวัสดีค่ะ วันนี้พราวก็จะมาพูดถึงเรื่องเออความแตกต่างระหว่างการทำงานบนเรือสำราญกับการทำงานในโรงแรมนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆเบื่อพราวแล้วหรือยังนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ช่วงนี้ก็จะโผล่หน้ามาให้เพื่อนๆเห็นบ่อยนิดนึง คลิปวันละครั้งสองครั้งอะไรทำนองเนี้ย แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ความรู้กันนะคะ วันนี้พราวว่างมาเลยก็เลยได้ take note สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างการทำงานบนเรือสำราญแล้วก็การทำงานในโรงแรมนะคะ ซึ่งแต่ละแต่ละส่วนต่างๆเนี่ยมันมาจากประสบการณ์โดยตรงของพราวนะคะ หากไม่ถูกใจเพื่อนยังไง หรือว่ามีข้อผิดพลาดยังไงเนี่ยต้องขอโทษมาณตรงนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็หากมีคำติชมยังไงก็พร้อมรับฟังนะคะ สามารถอ่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ จะได้เอาไปอ่าปรับปรุงแก้ไขตัวเองในในคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ อันเนี้ยก็เราก็จะมาดูในส่วนแรกเลยนะคะ ในในความแตกต่างก็คืออย่างแรกเลยในส่วนของ one day off นะคะ หรือว่าวันหยุดอะไรเนี้ย ในส่วนของงานเรือเนี่ย ก็อย่างที่เคยพูดไปเนาะ ไม่มี day off ในส่วนที่จะมี day off เนี่ย ก็จะเป็นพวกตำแหน่งต่างตำแหน่งตำแหน่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตำแหน่งของพราวอะไรเงี้ย อย่างพวกที่อยู่ dining room อะไรเนี่ยเขาอาจจะมีอ่า week ละครั้ง หรือว่าพวก officer เขาก็จะมี week ละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยงานเรือก็จะไม่มีวันหยุดนะคะ ต่างจากงานโรงแรมนะคะที่จะมีวันหยุดแล้วแต่โรงแรมด้วยนะ บางโรงแรมเนี่ยก็จะมีวันหยุดอ่าสัปดาห์ละสองครั้ง บางโรงแรมก็สัปดาห์ละครั้งเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยความ overload ของงานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะหนักไปทางของงานเรือ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราทำงานโรงแรมในฝั่งใช่ไหมเราเหนื่อยเนี่ยเราก็จะมีวันหยุดวันสองวันเพื่อพักใน week นั้นๆ เพื่อที่จะแบบว่า refresh ตัวเองกลับมาให้กลับมามีแบบ energy ที่จะทำงานต่ออะไรเงี้ยแต่งานเรือเนี่ยมันเหมือนเราต้อง build ตัวเองตลอดเวลาเว้ยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีแรงผลักดันมีกำลังใจในการทำงานต่อต้องแบบ think positive เท่านั้นอะไรเงี้ยเออเพราะว่ามันไม่มีวันหยุดถูกต้องปะเออแล้วก็ เอ่อ อย่างที่สองนะคะ ข้อสองเลยก็คือระยะเวลาทำงานนะคะ ไม่เหมือนกัน เพราะว่าทำงานบนเรือเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราทำงานวันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วแต่ตำแหน่งอีกนะ เพราะว่าอย่างพวกช่างบางทีก็แทบจะทั้งวันอะแล้วก็ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยไม่เหมือนกัน แต่ละตำแหน่งเนี่ยชั่วโมงการทำงานก็ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่ว่าในส่วนของการทำงานโรงแรมใช่ไหมคะ งานโรงแรมเนี่ยมันก็จะ fix แน่นอนเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องทำงานวันละแปดชั่วโมง เก้า ชั่วโมงหรือ สิบ ชั่วโมงแล้วแต่ policy ของแต่ละโรงแรมนะคะไม่เหมือนกันเนาะเออดังนั้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอีกแล้วเวลาทำงานอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละงาน อย่างงานเรือเนี่ยค่อนข้างจะหนักนิดนึงเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า อะไรเงี้ย จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าบางทีอาจจะ busy หรือว่าคนในส่วนงานในเรือเนี้ย บางคนอาจจะ medical off ใช่ไหมคะ ก็คือว่าลาป่วย ก็คือมีมีจดหมายว่าคนเนี้ยป่วยมาทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย ดังนั้นพวกพวกพวกเราที่แบบว่าต้องทำงานบางทีอาจจะต้องควบตำแหน่งหรือว่าต้องควบงานของของอีกคนนึงไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้งานเราโหลด แล้วบางทีเราก็ต้องทำงานเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะทำงานอ่าเพิ่มขึ้นชั่วโมงสองชั่วสองชั่วโมงอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าเราก็จะได้กลับมานะคะอะไรเงี้ย เราก็จะได้แบบว่าอีกวันหนึ่งเราอาจจะได้ทำงานน้อยลง จากที่ต้องทำงานวันละสิบชั่วโมงอาจจะทำงานวันละแปดชั่วโมงอะไรทำนองเนี้ย มันก็แล้วแต่ด้วยเนาะ แล้วก็ระยะเวลาพักหรือว่าเบรกนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างงานเรือเนี่ย เราทำงานไปแล้ว สามสี่ ชั่วโมง เราก็จะได้ได้เบรกหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วแต่หน้างานเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำงานวันละสิบถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยเราก็ได้เบรกวันละชั่วโมงเออสองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงรวมๆแล้ววันหนึ่งใช่ไหมเออแล้วมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าทำงานในโรงแรมอ่าบนฝั่งใช่ไหมคะ เราก็จะได้เบรกอ่าครั้งละ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่นะ เพราะว่าบางโรงแรมเนี่ยเขาให้เบรกอ่าวันละหนึ่งชั่วโมงก็คือตอนเที่ยงไปเลยหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าบางโรงแรมเนี่ยเขาจะให้เบรกเป็นสองรอบใช่ไหมอย่างพวก เอฟ แอนด์ บี จะโดนบ่อยเลย ก็คือกินข้าวเที่ยง สามสิบ นาทีแล้วก็กินข้าวเย็น สามสิบ นาทีก็จะไม่เหมือนกันต้องสลับกันไปเบรกอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ข้อที่สามเลยก็คือในเรื่องของ vacation นะคะ ในส่วนของงานเรือสำราญเนี่ย เราไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา vacation ใช่ไหมคะ เราพักร้อนทีเราก็พักร้อนไปเลยจ้า เรือจะให้เราไปเลย สองถึงสาม เดือน แต่ว่าเพื่อนบางคนเนี้ยอย่างเพื่อนต่างชาติเขาก็แบบว่า สองสาม เดือนน้อยเกินไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามีการ request นะคะ หรือว่ามีการกรอกแบบฟอร์มร้องขอที่จะเอ่อ long vacation มากกว่านั้น บางคนก็เอ่อ take vacation ประมาณ หก เดือนเลยก็มีนะคะอะไรเงี้ยก็สามารถสามารถที่จะดีไซน์ชีวิตเราได้อะไรเงี้ยก็บางคนก็เลือกที่จะทำงานแปดเดือนพักหกเดือนหรือทำงานสิบเดือนพักสามเดือนก็แล้วแต่แล้วแต่ความไหวของแต่ละคนเนาะเออแต่ว่า งานโรงแรมใช่ไหมคะงานโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราจะ พักร้อนหรือ vacation เนี่ยเราก็ต้องใช้พวก public holiday พวกวันนักขัตต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็จะใช้พวกพักร้อนบางโรงแรมเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าคุณไม่มีวันหยุดเหลือแล้วแต่คุณอยากจะไปเที่ยวอ่ะเข้าใจปะเขาก็จะให้ให้สิทธิ์ของคุณเนี่ย leave without pay ไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันตรงนี้แหละเออใช่ไหม แล้วก็ระบบการทำงานใช่ไหมคะระบบการทำงานเนี่ยในเรือเนี่ยมันจะมีความเป็น international มากกว่าเนาะเออมันจะมีความเป็นสากลมากกว่าอะไรเงี้ยดังนั้นอะไรเงี้ยเขาจะ fix มากๆเขาจะมีความแบบว่า strict มากๆเลยก็คือห้ามสายห้ามขาดห้ามหายห้ามอู้ห้ามทุกอย่างที่ทำในไทยเข้าใจปะเออดังนั้นเนี่ยหากว่าจะลาป่วยเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนที่ไทยแล้วที่แบบว่าคุณหมอคะรู้สึกไม่สบายจริงๆนะ คะคุณหมอช่วยออกใบรับรองแพทย์หน่อยแล้วก็กริ้งกรางโทรไป เอช อาร์ ที่โรงแรมว่าอะไรนะไม่สบายขอลาป่วยอ่ะอันนี้ก็บางโรงแรมก็อาจจะมีแบบอย่างนี้เพราะว่าพราวเคยเจอลูกน้องพราวเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าในงานเรือเนี่ยถ้าคุณจะ medical off เนี่ยจะต้องมีความเห็นของแพทย์ว่าคุณน่ะทำงานไม่ไหวจริงๆแล้วไม่ใช่ได้กันง่ายๆด้วยเขามีการตรวจเขามีการเช็คถ้าคุณโกหกมาเนี่ยเรื่องใหญ่นะอะไรเงี้ยเออ แต่ส่วนมากถ้าเป็น จี ไอ ก็คือเป็นพวกท้องเสียเนี่ยมันเป็นเคสที่ serious มากบนเรือนะคะเขาก็จะให้หยุดหยุดไปเลยค่ะ สี่สิบแปด ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเออจะมีเคสนี้แหละที่ serious แต่ว่ามันก็จะมีอ่าอันนี้นิดนึงเนาะแบบว่าไม่แนะนำให้เป็น จี ไอ บ่อยเลยเพราะว่ามันจะมีอะไรนะท้องเสียเพราะคนไทยชอบกินของเผ็ดใช่ไหมมันจะมีผลกระทบต่อ contract หน้าของเราอะไรเงี้ยว่าเราจะมีสิทธิ์ได้มาไหมหรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ว่างานโรงแรมนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้กันอยู่เนาะคนไทย flexible ได้มีความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยหัวหน้าก็จะมีความใจดีนิดนึงอ๋อไม่เป็นไรแต่ครั้งหน้าห้ามทำอีกนะอะไรประมาณเนี้ยก็จะแบบว่าใจดีมียืดมีหดอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเออถ้าคุณไม่สบายจริงๆก็มีใบรับรองแพทย์มาละกันคุณก็หยุดไปละกันขอให้มีใบรับรองแพทย์มาอะไรประมาณนี้นะแต่ว่างานงานเรือเนี่ยไม่ได้จริงๆเขา strict นะคะดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาทำงานเรือเนี่ยต้องมั่นใจว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะเพราะว่าหนึ่งละไม่มีวันหยุด แล้วก็ทำงานทุกวันใช่ไหมแล้วก็เราต้องใช้แรงใช้แบบสมองเยอะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะเอฟเฟกกับตัวเราเยอะมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของท่องเที่ยวนะคะหลายๆคนเนี่ยเลือกเลือกเรียนสายงานบริการหรือสาย hospitality เนี่ยเพราะว่าเรื่อง traveling โดยเฉพาะเลยก็คือว่าเลือกที่ว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวเราก็เลยมาทำงานสายนี้ถูกต้องปะเออแต่ว่าพราวไม่ได้เรียนสายนี้มานะแต่ว่ารู้สึกโชคดีที่ไม่ได้ทำงานสายนี้เพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวเออ แล้วก็งานเรือเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเที่ยวแน่นอนงานเรือตอบโจทย์ที่สุดบอกเลยอันนี้บอกเลยว่าเพราะว่างานเรือเรือเนี่ยมันวิ่งไปรอบโลกแล้วก็เรือแต่ละลำของ Carnival มันก็จอดเป็น port port ใช่ปะก็คือแบบว่าถ้าคุณได้ไป assign ลำไหนใช่ไหมถ้าคุณไปลำนั้นเนี่ยมันจอด port ไหนคุณก็จะเที่ยวที่นั่นอะไรเงี้ยบางลำก็จะไป阿拉สกาบางลำก็จะไปฮาวายบาร์เซโลนาสเปนอะไรพวกเนี้ยคุณก็จะได้เที่ยวในในแบบว่าในประเทศในสถานที่ที่คุณอยากจะไปในที่แบบว่าคุณไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยค่ะใช่ปะเพราะว่าเรือเนี่ย provide คุณมีอ่าที่พักให้ฟรีเที่ยวฟรีอาหารฟรีเปิดโลกทัศน์อะไรทุกอย่างใช่ปะดังนั้นแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้เลยคุณก็จะใช้เอ่อคุณก็จะสามารถ save เงินได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะเก็บเงินเพื่อจะไปต่อยอดอะไรก็ตามที่ที่เพื่อนๆแต่ละคนฝันไว้อะไรเงี้ยเออดังนั้นอะถ้าพูดถึงเรื่องเที่ยวพราวบอกเลยว่างานเรือตอบโจทย์แต่ไม่ได้บอกว่างานโรงแรมไม่ตอบโจทย์นะคะแต่ว่ามันก็จะแคบลงมากว่างานเรือใช่ไหมงานโรงแรมเนี่ยเราก็จะได้เที่ยวอ่าในสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆโรงแรมอย่างเช่นถ้าเราทำงานโรงแรมในภูเก็ตใช่ไหมเราก็จะได้เที่ยวรอบๆภูเก็ตเกาะแก่งต่างๆในช่วงวันหยุดที่เราขอไปอะไรทำนองเนี้ยเออแล้วก็แต่ว่า เวลาเราเที่ยวที่กดเอ้ยขอโทษค่ะพูดเร็วไปนิดนึงเวลาเราเที่ยวที่ที่ที่อ่าแถวแถวโรงแรมเราใช่ไหมคะอ่า มันก็จะมีข้อเสียเพราะเราต้องออกค่าใช้จ่ายเองค่าที่พักเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเอ่อค่ากินอะไรต่างๆค่าไอ้ค่าเดินทางเราก็ต้องออกเองดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียนิดนึงแล้วก็คนที่ทำงานโรงแรมถ้าเกิดว่าสมมุติอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดต่างสถานที่ออกไปเนี้ยดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่าแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมค่ากินค่าจิปาถะนานาอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะต้องจ่ายเองมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเงินที่เราตั้งใจจะเก็บเนี่ยมันก็จะเหลือก้อนน้อยลงแล้วแต่ปัจจัยของแต่ละคนว่าจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรยังไงอีกอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกจะเป็นอย่างไหนอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าชอบเที่ยวจริงๆพาวพาวแนะนำเรือสำราญ ค่ะแล้วก็ เรื่องที่พักและอาหารนะคะอันนี้ก็บางโรงแรมในไทยนะคะเขาก็จะ provide ให้มีหอพักให้อะไรเงี้ยแล้วก็มีอาหารกลางวันอาหารเช้าบางโรงแรมก็ให้ทั้งสามมื้อนะคะแต่ว่าบางโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะบางโรงแรมเขาไม่ได้ให้นะเออแต่ว่างานเรือเนี่ยฟรีที่พักเออฟรีที่พักฟรีค่าตั๋วเครื่องบินมาแล้วก็กลับนะคะเออไปกลับอะไรเงี้ยแล้วก็เอออาหารอะไรเงี้ยก็คือจะครอบคลุมหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งแบบซื้อเยอะแยะอะไรเงี้ยก็จะเก็บเงินได้อืม แล้วก็อันนี้หลายๆคนอยากฟังมาก พราวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าพี่พราวคะเงินเดือนเป็นยังไงคะแตกต่างกันยังไงอันนี้บอกเลยว่าเงินเดือนต่างกันแน่นอนงานเรือกับงานโรงแรมนะคะเพราะว่าแน่ละเพราะว่างานเรือเนี่ยมันเป็นทำงานต่างประเทศถูกต้องปะ ค่าเงินที่เราได้รับเนี่ยเป็นค่าเงินดอลลาร์ดังนั้นเนี่ย ความเยอะความน้อยเนี่ยมันจะผันผวนตามอ่ะค่าเงินแลกเปลี่ยนนะคะตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนเห็นแวบๆว่าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสามบาท ก็คือแบบแอบแอบหวังในใจนะว่ามันจะพุ่งพุ่งขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าพุ่งขึ้นกว่านี้ก็จะรีบโอนตังกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันก็สามสามก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าตอนที่พราวมาเนี่ยยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าบาทอะแลกมาน่าจะแลกมาพันเหรียญนะคะพาวมาพันเหรียญก็ประมาณเอ่อสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าอะไรประมาณนี้แหละเออดังนั้นเนี่ยก็แอบหวังลึกๆว่าแบบว่ามันจะขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยเออดังนั้นเนี่ยเงินเดือนก็จะผันผวนนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่างานเรือสำราญเนี่ยจะบอกว่างานเงินดีทุกตำแหน่งก็ไม่ใช่มันแล้วแต่ตำแหน่งด้วยนะอย่างพาวทำเสิร์ฟเนี่ยพาวก็จะได้เดือนหนึ่งประมาณเก้าร้อยเหรียญใช่ไหมเพราะว่าตำแหน่งพาวมันเป็น assistant waitress มันไม่ได้ top ขึ้นไปใช่ไหมมันเป็นตัวที่แบบเพิ่งสตาร์ทเลยของของสายเสิร์ฟอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเงินเดือนก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆอะไรเงี้ยก็ถามว่าต่างไหมกับที่ไทยมันก็แทบจะไม่ต่างเนาะแต่ว่าบางโรงแรมเสิร์ฟที่ไทยเนี่ยเงินเดือน เก้าพัน บาทปะบางที่ก็ หมื่นสองพัน แล้วแต่ด้วยนะมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยอย่างพวกกัปตัน supervisor เงินก็จะ up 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 ขึ้นไปมันก็จะไม่เหมือนกันอีกเออแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งใช่ไหมอย่าง assistant waitress กับ waitress ที่ไทยเนี่ย ภาวะที่เรือได้เยอะกว่าเกือบ สามหมื่น เลย สามหมื่น เนี้ยยังไม่รวมพวกทิปยังไม่รวมพวกอ่านู่นนี่นั่นนะคะที่แบบว่า side job ของเราอะไรเงี้ยแล้วแต่คนบางคนก็มี side job อย่างพาวมีนวดอะไรเงี้ยพาวก็จะมีอ่ารายได้จากงานนวดมาอีกอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบว่า มันก็จะต่างกันอะไรเงี้ยพาวมองว่าเรือเนี่ยถ้าเราอ่ะยิ่งอยู่นานยิ่งขึ้นสูงๆอะไรเงี้ยเรือก็จะทำให้เราเนี่ยได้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 เงินเยอะกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ายิ่งได้ขึ้น dining เนี่ยก็นู่นละเหยียบแสนที่เห็นพี่ๆเขาได้กันนะอะไรเงี้ย แต่ว่าโรงแรมเนี่ยค่าแรงมันก็ขั้นต่ำตามกฎหมายเนาะมันก็แล้วแต่แล้วแต่โรงแรมที่ที่เพื่อนๆทำด้วยที่เพื่อนๆเลือกไปทำอย่างบางคนอ่ะถ้าเลือกไปพวกอะไรนะโรงแรมห้าดาว chain Marriott หรือว่าพวก Banyan Tree Four Seasons อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีแบบ additional ใช่ไหมแบบว่าตัวเลือกเสริมก็คือพวก service charge อะไรเงี้ยบางที่ก็ service charge เวอร์วังอลังการมากค่ะ สี่ห้าหมื่นแต่ว่า benefit ขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบบคัดคัดอย่างเยอะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะคะถ้ามีความสามารถถึงสามารถเข้าไปทำณจุดๆนั้นได้เนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องการเก็บเงินนะคะเรามองว่าเรือสำราญเนี่ยเก็บเงินได้ดีกว่าเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายน้อยรายจ่ายน้อยส่วนมากพาวอ่ะจะหมดการช้อปปิ้งแล้วก็การกินนะคะจะเห็นพาวลงรูปเยอะมากเกี่ยวกับกินกินเที่ยวเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ถ้ามองว่างานโรงแรมใช่ไหมคะพาวมองว่าเก็บเงินไม่ค่อยได้เพราะว่าเออแต่ละคนเนี่ยมีความจำเป็นในการใช้จ่ายเนี่ยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนก็มีมีภาระที่ต้องรับผิดชอบดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมี อันนี้ก็ต้องจ่ายบิลนี้ก็มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เดี๋ยวก็ค่าบ้านบางโรงแรมอ่ะเขาไม่ได้ provide ที่พักให้ด้วยนะอย่างหลายๆที่ในภูเก็ตอะไรเงี้ยคุณก็ต้องหาหอพักเองต้องมีเอ่อรถเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้อีกดังนั้นเงินที่เราได้มาเป็นก้อนสมมติว่าเอ่ออยู่ที่นั่นได้เงินเดือนสามหมื่นเนี่ยก็จ่ายค่าบ้านค่าเดินทางมาละตีไปเลยว่าเดือนหนึ่งห้าพันใช่ไหมห้าพันเนี้ยพาวก็มองว่าเหมือนพาวอยู่เรือพี่พาวไม่ต้องจ่ายอันนี้ใช่ไหมห้าพันเนี้ยพาวออกไปกินไปเที่ยวไปช็อปเนี่ยสบายสบายเลยนะแบบว่าถ้าแบบว่าไม่ได้แบรนด์เนมจ๋าอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถอยู่ได้สบายสบายเลยกับเอาแบบว่าส่งให้พ่อให้แม่เราก็ยังถือว่าเก็บพาวก็เก็บได้เดือนนึง พาวไม่ค่อยตั้งใจเก็บเท่าไหร่นะแต่พาวก็เก็บเดือนละสามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นนี่ก็เหลือเยอะนะแล้วก็ พาวมาถัวเฉลี่ยดูละตอนที่ทำงานที่ไทยเนี่ยเงินเดือนเยอะนะแต่แบบเก็บตังค์ไม่ได้ไม่รู้มันไปทางไหนนะเหมือนอันนี้ต้องจ่ายอันนี้ก็ต้องไปนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่พอมาอยู่เรือเนี่ย เที่ยวเยอะมากกินเยอะมาก แต่แบบฉันมีแบบเงินเก็บเกือบสามแสนอะแล้วทำงานแค่เจ็ดเดือนเอง contract พาวรอบนี้คือเจ็ดเดือนครึ่งนะคะเจ็ดเดือนอะอ่ะจริงๆเราก็แบบตัดไปเลยนะสามเดือนแรกเนี่ยไม่ได้เก็บตังค์เพราะอยู่เพราะอยู่อ่า staff mess นะคะ ได้มาเก็บตังค์จริงๆ ก็ตอนที่ทำอยู่ room service นะคะ แล้วอยู่ room service อะพออยู่เอ่ออยู่อยู่ room service แค่สี่เดือนเอง อ่าสามเดือนกว่าอะสามเดือนกว่าเกือบเกือบสี่เดือน เพราะว่าก็ขึ้นมาอยู่ลีโดได้แค่สองอาทิตย์แล้วพาวก็ sign off ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บตังค์เลย แล้วก็แบบว่าคิดดูดีว่ามีเวลาเก็บตังค์แค่เนี้ยเราสามารถเก็บตังค์ได้ขนาดเนี้ย เออก็ฝากเป็นข้อคิดแล้วกันนะคะ ฝากฝากเป็นความรู้ให้เพื่อนๆไปตัดสินใจไปเลือกกันนะคะ อุ๊ยพูดเยอะจังเลยวันนี้รู้สึกเจ็บคอ แต่ก็แบบว่าขอบคุณมากๆเลยที่ดูมาถึงตรงนี้เนาะพาวเลือกที่จะเอาเรื่องเงินเนี่ยมาไว้หลังสุดเพราะว่าพาวรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนแอบกดข้ามมันก็ดูไม่ดูกันไม่จบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานโรงแรมหลาย ๆ ที่เนี่ยแบบเจอปัญหากระทบกับโควิดนะคะ เรื่องเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นงานโรงแรมหรืองานเรือตอนนี้ก็กระทบเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้อเมริกาก็ออกมาละออกออกเหมือนกฎออกมาว่าไม่อนุญาตให้เรือนะคะวิ่งจนประมาณปลายปลายเดือนจูนนะคะ ถึงจะกลับมาวิ่ง แต่ก็อะไรมันก็ไม่แน่นอนเข้าใจปะบางทีอาจจะแบบขยับออกไปอีกหรือว่าอาจจะสั้นลงถ้าสมมติว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปนอนก่อนเนาะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ